โอ้
ครั้งแรกนะคะที่อปป้าจะลองกินสิ่งนี้
ให้ทายคืออะไร ครั้งแรกที่กินเหมือนกันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หงอนไก่ เอาวันนี้กินของแปลกหน่อยลุยฮะเลือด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  โอ้โหดูความนุ่มของเลือดดิ เนี่ยลุยฮะ เที่ยงปุ๊บจะหมดปั๊บนะฮะเพราะฉะนั้น จากเวลาทำการเราสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะฮะดูตอนคืนตอนเช้ามาตามลุยครับ
เดี๋ยวว่าเขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอยู่ในแคปชั่นนะคะ
ในซอยลาดพร้าวแปดสิบสี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไก่ป๋าล่ำยิมตอนนี้ประมาณยังไม่เสร็จโมงแต่เขาบอกถ้ามาช้ากว่านี้อดกินนะฮะไม่เหลือ
เรามาสามรอบแล้วเลยไม่ได้กินนี่รอบที่สี่นะทุกคน
รอบนี้ได้กินแน่นอนสวัสดีครับป๋า โอ้โหนี่วันนี้เหลือเพียบเลย อ้าวนี่นี่นี่โอ้โห
ของอร่อยของอร่อยตรงนี้
นี่คือของอร่อยคืออะไรคะ
หนังไก่ลูก
หนังไก่ทอด
อ๋อหนังไก่ทอดแล้ว
หนังไก่
เออ
ตรงต้นนู้นป๋ามีอะไรบ้าง
กระเทียมแล้วก็
เอาป๋าป๋าป๋ายกหน่อยมีอะไรบ้างขอดูนิดหน่อย
อันนี้มีไก่ตุ๋นแล้วก็เลือด
มีคอด้วย
มีคอมีเท้ามีปีก
โอ้โหครบๆเลยอะ
ครบครับครบ
แล้วก็นี่มีหนังมีอะไรยังไง
อันนี้มีมีหอนไก่เครื่องใน
มีหงอนไก่เอาวันนี้จัดหงอนไก่หน่อยดีกว่าชอบ
เป็นไก่ตัวผู้
ตัวผู้นะฮะซัดหงอนเลยเอาป๋ามาครับนี่น้ำซุปป๋าเขานี่โอ้โห ดูช็อตดูช็อต อ้าว จัดไป เริ่มได้เลยครับ
อืม
น่องไก่ประดับลงไปแล้วหงอนไก่หงอนไก่หงอนไก่
น่องไก่หอนไก่
นี่ส่วนหงอนโอ้โห ปีกลงไป มา ตักโดยว่าดีนะฮะมือสวยๆเอา โอ้โหหยดติ่งเลยอะลงเลยเพื่อความหอม อ้าว
ตามมาดูนะ
คราวนี้น้ำซุปป่าครับมา
ดูนะ
นี่เป็นน้ำตกเลยอ่ะลีลาป่าธรรมดาที่ไหน
ต้นหอมไม่รู้ต้นหอมไหมเนี่ย
ลงไปแล้วต้นหอมได้ครับ โอ
เออต้นหอมไหมครับ
้
ถูกต้องเหรอ
ถูกต้องมากตรงตามตำราทุกอย่าง
นี่ชามเท่าไหร่ทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอ้โห เดี๋ยวไปถามป่าเขาดูเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้นะฮะ อันนี้แบบพิเศษครบเครื่องทุกอย่างเลยอ่ะอือหือแล้วน้ำซุปเขานะมีความแบบกลมกล่อมโอ้โหอมอมอมเค็มอมหวาน
จะบอกทุกคนว่าจะมาร้านนี้ต้องมาก่อนเที่ยงนะคะหลังเที่ยงคือหมด
อร่อยมาก ใช่ ลงไปพริก รู้เรื่องอย่างนี้ กินเส้นเล็กนะฮะเพื่อความฟินมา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  คนเลย นี่ ส่วนเนี้ยเห็นเป็นแว่นๆเงี้ย รู้ไหมคืออะไรเออให้ทาย
ฉันรู้
คืออะไรครับ
หงอน
อ้าวเดี๋ยวเห็นนี่ตอนตอนประกอบการอยู่ ใครกินหงอนไก่บ้าง
ตรงไหนนะข้างบนนี่เหรอ
มันเป็นส่วนหงอนนี่ไงไก่ตัวผู้ไงลุยครับ อร่อยมาก
ครั้งแรกเลยไหมที่กิน
กรอบสุดเลย ต้องว่า เฮ้ย อืม
เป็นไงกรึบกรึบ
อร่อยมาก
มีเอ็นเอ็นหรอหรือว่ายังไง
มันเป็นมันหนังๆอะแต่ว่ามันมันจะแบบมันจะกรุบๆกว่า อร่อย อืม แล้วนี่ เส้นเล็กใส่ครบๆจัดไปชุดใหญ่ ร้านนี้ทีเด็ดจริงๆลาดพร้าวแปดสิบสี่ลุยครับ
แต่ย้ำอีกครั้งนะคะ มาก่อนเที่ยงเต้าอ้าน
อื ม เนี่ย น้องไก่ดูความเปื่อย ดูดิ โอ้โห เหมือนแบบแก้ผ้าเลยอะถอดชุด เปื่อยจัดจัด อือดูลุยครับ อืม ครบรสอร่อยมาก เนี่ย ใครชอบเลือดๆก็มีนะฮะ บอกได้เลยเอาส่วนไหนเขามีครบหมดเลย ลุยไปตามใจฝัน มา ลุยครับ
แล้วเราเพิ่งเคยเจอหนังไก่เจียวเนี่ยแหละ ปกติเราเจอกากหมูเจียวใช่ไหม
หนังไก่เจียวอร่อย ใช่
นี่หนังไก่เจียวจ้ะ
แบบนี้ เหมือนเป็นแคบไก่เนาะหนังไก่ทอดลุยฮะ อืม นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ป๋าล่ำยิมนะฮะแปดโมงถึงบ่ายสามจันทร์ถึงเสาร์นะฮะอาทิตย์หยุดลุยครับ
หยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ใครมาไม่เจอนะจ๊ะ
อืม ตีนโคตรเปื่อยเลยอะ
หลังเที่ยงไปอะไรก็จะไม่ค่อยครบแล้ว
โอ้โห ลุยฮะ อืม
อยากกินอะไรครบๆมาก่อนเที่ยง แต่เขาเปิดถึงบ่ายสาม
อืม มีคอให้ดุนด้วย หงอนก็มีคอก็มีดีจังเลยอ่ะลุยครับ
ตีนปีก
อืม
เลือดเนื้อหนังอะไรมีหมดนะคะ อันนี้เราให้พิเศษ
เออ มาแบบโอ้โหล้นชามอ่ะ ไม่ห่วงไม่กัก ลุยครับ โอ้แล้วดู บะหมี่ ผิวสวายมาเป็นม่านเลยมา ลุยครับ อืม เอา แล้วพาแบบสีนะฮะป๋าล่ำยิมร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่โคตรอร่อยสุดยอดมากครับเฉียบจริง
รายละเอียดที่แคปชั่นค่ะ